สเปคชอบแบบไหน
สูงนิดแล้วก็ผมยาว แล้วก็ใส่ชุดสีชมพู
ชมพูแดงแดงอันนี้แดง เดี๋ยวเรามาดื่มมินิเมดสเปซรสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซูกันก่อนนะ เย็นแบบสุดๆ ไม่กลัวร้อนไปเลย เปิดเปิดยังไงจ้าเปิด เน่ที่ เย
ไป
้
วันนี้ผมสิพาพี่เจนนี่ไปเล่นเกมหลักยอบ
ในห้องไหมในห้องเออ
อี ยาเจอบลือ
เออมันแบบเออมันโยใต้ผ้ามันโยใต้อะไรก็ได้
ห่างดีตี
กูเอาต้องรับกูเอาต้องรับกูไปแล้ว
ใหม่ต้องลอง Minute Maid Splash รสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซู เย็นเวอร์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรอบมาแล้วค่ะรอบมาแบบ summer แหละนะ มันหล่อนอีตายมันเอื้อเนียวเม็ดนี้คอเนียวไหมวะเนี่ย
เนี่ยเผื่อ
เนียวปะเนี่ยต้องมาทำเผือ
เนี่ยมันก็โดดหนักรอง
เออโดดคลองเลยนะแหละก่อนเออโดดคลองเฮ้โดดจนว่าเจองูเลยไม่ฮันโดดเลยเหรอ
ของล่าลงเลย
ไม่งูเพื่อนนะ <laughs> คิดคิดถึงคลองที่บ้านนะคะวันนี้เออไม่ได้รับบ้านนะคะก็เลยว่าเออพามาโดดคลองแล้วแต่ว่าชวนเพื่อนไปโดดคลองเขาปั่นเผื่อใส่คลองเขาสวยเขายังเพ้นหมายเลยหมายที่เขาว่าเออเขาไปขึ้นไปยืนเลยทั้งพันนี้
บอด
บอดเออ
ปลาลอยนี่หลกเปล่า
เออหลกพาวนะ
หลกเปล่าเองงั้น
หมัดแค้นนี่แบบนั้นแล้วก็ดูเออเขาเล่นน้ำแบบ
มันหลกเปล่าเองแหละครับ
eco พันเนี่ยบ้านเราห้าไม้เลยนะก๊อฟนะเขาบอกว่าเขามีแบบกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ เอส ยู พี Station นะคะเขาเรียกว่าเออ SUP board เนาะย่อมาจาก
อัพพาโด
คิดถึงเรือกอและเหมือนกันนะ
แล้วเราคนแรกเราฟันเราตกแต่งสวยงามเหมือน
เออ
ก็แต่ก่อนได้ข่าวว่าแข่งเรืออยู่ไม่ใช่หรอเป็นแชมป์ไม่ใช่หรอ
อะฮะ ฉันเป็นแชมป์นะฉันเป็นมิสกอและเธอไม่รู้เหรอเออเนี่ยดูรูปสิมิสกอและจ้า เออมาที่นี่เราเดี๋ยวเราให้เล่นกันแล้วเราให้แข่งกันดีกว่าเนาะ
ได้ได้ได้
แต่แข่งมีใครแข่งบ้าง
เออกันเองเหรอ
โอ้
นี่
กลัวแหละไม่รู้จะเชียร์ใครเลย
โหกูก็ไม่อยากเชียร์เหรอไม่อยากเชียร์กูด้วยเหรอฮะทุกวันนี้มึงลืมตาอ้าปากได้ด้วยเพราะใครฮะเออเราอยู่เนี่ยเราแข่งกันเองมันก็ไม่ได้เนาะมันต้องเออหาอะไรมันชุ่มชื่นเฮ้ยมีด้วยเหรอหุยเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ใส่โหลใจพันนันนะเออน้องบ่าวเหรอ เออเหรอแล้วชวนน้องบ่าวมาเออแบบมาเล่นแข่งกับเราเหรอ
เหมือนแม่ปลาบู่เอาแม่ปลาบู่ทำไมคุยกับปลา
น้องบ่าวน้องบ่าวอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ครับผม
อุ้ยสวัสดีค่ะเดินมาเหมือนไม่ได้ให้คิว <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับน้องบ่าวนะคะ
สวัสดีครับ
โฟเออเห็นโฟคลิปโฟอะไรปะเนี่ยคบโฟแบบเออซ่อนตาย
So this is me first day in Thailand, and this is me first week in Thailand, and this is me first month in Thailand. อะไรเหยียดแหมมึงอย่าเสียงดังแต่เย็นมากูคุยกับเพื่อนอยู่เออแป๊บเดียวนะครับทุกคน
ที่โรงพยาบาล
งอโฟเป็นคนตายเหรอ
พ่อแม่เป็นคนใต้แต่โฟเกิดกรุงเทพ
หน้าตาแต่ไม่เมื่อ เป็นลูกครึ่งเหรอ
ไม่คนใต้ครับ เป็นคนไทยเลย
เป็นคน เออแล้วมีหยาดหยาดฝรั่งไหม
คนใต้เลยครับ
เดี๋ยวนะพ่อแม่เป็นคนตายเป็นคนที่ไหนคะ
คนสตูลครับอ่าเกิดเกิดสงขลาแต่ว่ายายมาอยู่สตูล
สตูลตังกัว เออพ่อกับแม่มาเกิดโฟที่กรุงเทพ
ใช่แล้วพ่อกับแม่ก็แล่งใต้กันตลอดตั้งแต่เด็ก
ตาสีนี้เลยเหรอก๊อฟมึงมาแล้วตามึงสีอะไร อ่ะกินเหล้าให้หน่อยหน่อยเออ ตามันเหลืองเออดำเรื่องแต่เรื่องเออเรื่องแต่เรื่องทางดอกกันไม่เรื่องอะไรแหละเออตาสีอะไรอ่ะ
สีน้ำตาลครับ
เออทำไมตาสีน้ำตาลพ่อแม่ตาสีน้ำตาลด้วยมะ
อ่าน้ำตาลเหมือนกัน
แสดงพ่อแม่มีเซี่ยวไหม
ไม่โลครับไม่น่ามีนะผมว่า
ประถมมัธยมอ่ะ
หมอปลายเรียนอยู่อยู่ออสเตรเลียใช่
อ๋อหรือว่าไปเรียนออสเตรเลียหรือเปล่าแล้วมันก็เลยแบบเออ
อาจจะเกี่ยวอาจจะเกี่ยวอากาศอุณหภูมิใด
หรอเมื่อก่อนเวลาแบบลูกหลานใครขึ้นมาอยู่กรุงเทพอะแล้วกลับไปเขาจะชมว่าขาวขึ้นเนาะเออแล้วก็คุยกันว่าเอ๊ะยังไงวะแล้วเคยถามพี่พี่ก็ว่าเออกรุงเทพมันใส่คลอรีนเยอะแหละในน้ำอะเออพี่ เฮ้ย
โสดครับโสด
อ่ะใส่เอาใส่โซดอ่ะ
โสดอ่า
อ่ะโซดตายแล้ววะนี่อ่ะมาใครแข้งใครแข้งบางมาสิ มาสิฮะ
แล้วแล้วพี่เจนนี่โสดไหม
อืมแล่หน้ากูกันนะ <laughs> ทำไมทำไมถึงโสดอยู่อ่ะ
ก็ยังไม่เจอใครที่แบบว่าชอบมากๆ
ขนาดผมผมแบบเออไม่ยาวมากตัวใหญ่ๆดำๆยิดเป็นยังไงชอบไหม
ก็ได้อยู่ครับพี่
เอ อ
ชอบสูงๆนิดแล้วก็ผมยาวแล้วก็ใส่อ่าชุดสีชมพูผิวแทนๆนิด
ชมพูแดงแดงอันนี้แดงแดงแดงนี่ให้มาโดยคล่องนะ
วันนี้
เออพร้อมไหม
ตตัวเปียกใช่ไหม
เออตัวเปียทอดเสื้อแกพาแมทนะ
อืมไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนจุดเดี๋ยวเปลี่ยนจุดกันแต่ว่าให้มาแลน SUP board โฟเคยเล่นไหมเคยเล่น wakeboard อะไรแบบนี้ไหม
อ่า ไม่เคยเลยเคยแต่ล่องแก๊ง
อ๋อเอาเพราะวันนี้ไม่ได้เอามาเล่นๆนะโฟนะวันนี้โฟต้องแข่งนะซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะสนับสนุนโดย Minute Maid Splash รสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซูนะคะอ่าเราจะมีถ้วยรางวัลให้วันนี้เดี๋ยวรอใครเป็นผู้ชนะเดี๋ยวคว้าไปแต่ตอนนี้เราก่อนจะไปแข่งเราต้องเรียนก่อนอ๋อเดี๋ยวมีคุณครูมาสอนนะคะสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูเชิญตรงนี้เลยค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณครูเป็นคนใต้ด้วยค่ะครูอ้วน
สวัสดีครับ คนใต้ครับ
SUP board มันวิธีการเล่นมันมันต้องต้องแบบเตรียมตัวอะไรกันยังไงคะ
อ่าเราก็ต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อนอ่าอุปกรณ์ของเรานะครับก็มีบออ่ามีไม้พายหนึ่ง
มีไม้พายอ่า
สองครับบอร์ดนะครับ
บอร์ดค่ะแล้วก็
ถ่ายบอร์ดจะมีใส่ ลีสลีสจะเป็น safety อย่างหนึ่งเวลาเราเล่นน้ำเราจะใส่ข้อเท้าที่เราถนัด
มันอ่ะ ค่ะสีธนัทเหรอฮะ
ครับผมก่อนที่เราทำการพายให้เรามาปรับไม้พายก่อนไม้พายเราตั้งขนาดลำตัวอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ดึงขึ้นมาให้ได้ช่วงนี้แค่หลังประมาณสี่สิบห้า
อ่าเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มมินิเมดสเปซรสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซูกันก่อนนะคะ รับรองว่าเย็นเวอร์ เย็นแบบไม่เลิกนะคะ เรียกความสดชื่นก่อนจะออกไปเจอแดดร้อนร้อนนะ รับรองว่าเย็นแบบสุดๆ ไม่กลัวร้อนไปเลยอ่ะ
ตอนนี้ร้อนแล้วนะ
อ่ะ
ร้อนร้อน
เนี่ยก็ดื่มเลยอ่ะโฟ อ่ะเปิดเปิดยังไงตาเปิด อืม
แม่มีที่
เอาแล้วมึงไม่บอกอ่ะ
ผมไม่เห็นพี่
เน่ที่ เย้ เดี๋ยวเราลงไปเล่นกันก่อนนะสักแป๊บหนึ่งให้แบบเออให้แบบถนัดถนัดก่อนแล้วมาดูกันว่าตอนแข่งจะเป็นยังไงมาอู้ตื่นเต้นอ่ะ ตอนลอยกระทงเนาะก็เนี่ยพายบอร์ดมาเก็บเหรียญ
มึงคิดอาชีพให้มันฉลาดกว่านี้ได้ไหม
นักกีฬาพร้อมกติกาคือนักกีฬาทั้งสามคนจะต้องกระโดดลงจากบอร์ดแล้วก็ว่ายมาด้วยท่ากบ
มึงจะให้แข่งเรือทำไม
อ๋อเหรอ จะให้แข่งเรือทำไมเหรอ
มึงจะให้แข่งเรือทำไม
นักกีฬาทุกคนจะต้องยืนบน SUP board แล้วก็พายมาจนถึงธงใครคว้าธงไปได้ก่อน ถือเป็นผู้ชนะเข้าไปแข่งขันกับแชมป์มิสกอและของปีที่แล้ว เพื่อคว้าถ้วยรางวัลล็อกล็อกแชมเปี้ยนชิพหาย presented by Minute Maid Splash รสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซู ผู้เข้าแข่งขันคนแรกโอเจเดน เทพบุตรสตูล ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองพานุวัฒน์สิทธิ์มะม่วงกวน ผู้เข้าแข่งขันคนที่สามปฏิวัติอยู่ยั่งยืนยงยาวเหยียดย้อย พร้อมแล้ว
มา
มา มาแล้ว มาแล้ว ออกมาแล้วไปออกมาแล้วไปออกมาแล้วพ่อเทพบุตรสตูลโปเจเดนนำมาเลยมาแล้วเบียดเบียดมะม่วงอกร่องเบียดมะม่วงร่องไปมะม่วงร่องแถไป
เบียด เบียด
ปฏิวัติยังยืนยงยัง
หลังท้ายหลังท้าย
ยังยืนยงยังยืนอยู่ที่เดิมด้วยยังยืนโอ้โหโปเจเดนอันนี้โปเจเดนกำลังมาแล้วนะคะโอ้โห
เจเดน โฟเจเดนจ้วงแล้วโฟเจเดนจ้วงไงโฟเจเดนจ้วง
โอ้โหฮัลโหลแล้วแล้วแก้วแก้วกระตายไอ้ไอ้เธอไอ้นั่นไอ้ไปเรื่อยเธอไอ้นั่นทานน้ำนนนั้น
โฟเจเดนจ้วง ปะบัวพันวัฒน์
พานุวัฒน์พาพานุวัฒน์พานุวัฒน์มาเลยพายมาไต่เรียเปียเปียเสียเสียเปียเปียเสียเสีย
พันวัฒน์ เจเดนจ้วง จ้วงเลยจ้วงเลย
มาแล้วกูกูกูเอาทองรับกูเอาทองรับกูไปเออกูเอาทองรับไปเออมาเลยโปเจเดนมามามาโปมาเอ้ยโปเทปบุตรก็เราเตรียมตัวข้าเต้เตรียมตัวข้าเตรียมตัวคว้าทองไป
โอ้ เออ เออ ไปเตรียมตัว
แล้ว
กินน้ำหน่อย หื เย็นสดชื่นมากอู้
ค่ะค่ะตอนนี้นะคะเป็นรอบชิงนะคะระหว่างพี่เจนนี่นะคะกับน้องโป้
แต่ว่าเจนนี่เนี่ยเขาเป็นศักดิ์ศรีแชมป์มิสกอและ
ก็เป็นมิสกอและก็คือก็ได้หนามาแล้วแต่สีสงขลาค่ะ
ใช่
เออแชมป์ผานามเจ้าพระยานะคะกับลุ่มแม่น้ำปัตตานีนะคะ
พร้อมไหมคะนักกีฬา
พร้อมแล้วไหมคะพร้อมแล้วแล่สัญญาณธงนะคะธงสีแดงๆตรงนี้ค่ะ
พร้อมแล้วเขาดาวให้นะคะหนึ่ง
สองสาม มาแล้วมาแล้วมาแล้วปีเจนนี่มาแล้วเจเดนตามมาตอนนี้ตอนนี้มาแล้วมาแล้วไม่ใจปีเจนเฮ้เฮ้บอกเฮ้ปีเจนนี่เฮ้ เออมาแล้วมาแล้วเออเออไม่ถอยเลย เออมาแล้วมาแล้วเออจ้วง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 เออ จ้วงแล้วตามแล้วเอเดนตามแล้วเจเดนตามแล้วตามแล้วมาเลย
สู้มันแรงผู้ชายไม่ได้ไง
ใครสู้แรงผู้ชายไม่ได้ ปีเจนนี่มันไม่ใช่เหรอ มาแพ้แล้วค่ะเจเดนเจเดนแกพี่เจเดนแกพี่เจเดนแกพี่เจนนี่แกแล้วแกแล้วเจเดนเจเดนนี่ตามไม่ตัน แพ้ มิสมิล่าอะไรนะมิสอะไรนะมิสกอและได้ที่หนึ่งไปนะคะ
ส่วนเจเดนอะกับลบตบตูนเหรอ
ส่วน ล็อบตะตูนค่ะเออ
และผู้ชนะล็อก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 แชมเปี้ยนชิพหาย
หมอบไปรางวัล
หมอบไปรางวัลโอ้ยนี่คือผู้ชนะ
เย้
แล้วไปเปลี่ยนชุดไปไหนอ่ะกลับแล้วเหรอจะกลับไปซ้อมเหรอ
น้องบอกน้องโกรธเพราะแบบโดนโกง
ใช่พี่เจนนี่โกงอ่ะ
ฉันโกงอะไรฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมหนูถึงคิดว่าเขาโกง
เขาแบบเขาพายแล้วเขาชนอะไรอย่างงี้ตอนท้าย
อยากเข้าไปใกล้หรือเปล่าแดงดึงดูดมันเป็นแรงดึงดูดเออ อ่ะให้เราให้
ให้ผม
เออ
ผมชนะแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
ชนะไม่ได้แค่ชนะพายเรือนะ
ชนะใจฉันด้วยเว้ยอะไร ขอบคุณคุณครูนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะแข่งจะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งเออแรงกันสักทีนึงอุ้ยเห็นบอกว่ามีเกมมาด้วยเหรอ
มีเกมมาครับวันนี้เตรียมเกมมา
โอเคไป
ไปค่ะ
อ่าเราพาน้องบ่าวน่ารักน่ารักมากันนี่เราต้องเออ
อยู่นานๆปะ
ผลมึงออกนอกหน้ามากมึงอาร์ตริกริกริชาดนะ เอออาจคุยกับน้องบ่าวว่าผือมังครับวันนี้
วันนี้ครับสนุกมากเลย
หลอนไหมเราพามาเล่น
ไม่ค่อยหลอนนะเพราะวันนี้เรามี
นี่ดื่มนี่นะมินิเมสสเปซเนี่ยจริงๆหลายคนรู้จักรสส้มใช่ไหมมีแต่วันนี้
มี
ก็คือรสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซูมันมันอร่อยมันเย็นเนาะมันเย็นอ่ะ
หนูชอบรสไหน
ผมชอบรสสีแดง
ชอบรสพี่ไหม ซี แอล วี อ่าถ้าชอบเอาไปเลย
เอาเลยเอาเลยค่ะ
เห็นว่าน้องบ่าวยัง
มีเซอร์ไพรส์วันนี้
น้องบ่าวมีเซอร์ไพรส์แล้วเออแม่มีเซอร์ไพรส์แล้วไหม
เออ
ไม่รู้
เอาอะไรบ้างคะ
ครับวันนี้อ่าผมนะครับโปรเตรียมเกมมาพี่เจนี่เล่นอ่าเป็นภาษาใต้นะครับก็คือจะมีทางคำศัพท์เป็นที่เป็นภาษาใต้แล้วก็คำแปล
ค่ะ อ่า อ่า อ่า
อ่า
อุ้ยเอาจริงหนูไม่ได้ไม่ไม่ใช่ expert เรื่องแบบเรื่อง
มันยากหน่อยแต่มันต้องเขาอยากให้เล่นเราก็ต้องเล่น
อ่าสิบคำถ้าฉันถูกเกินสองคำขึ้นไปก็คือจะ
โอ้ยมันง่ายไป
แรง
แปดไหมล่ะ
เราเอาชนะเพ่คนนี้
แปดมันก็ต้องแปดอะไรแปดตรวจป่ะ
แปดตัว
ก็คือแลกคำศัพท์มาก่อนแล้วพี่เจนี่เดาว่ามันแปลว่าอะไรแล้วก็ให้แต่งประโยคสักคำหนึ่ง
อืม อ่า อ๋อโอเค
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
มาคำแรก คำว่า ยูมโร
อยู่โบรโอ้ยแต่เรายากจังเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันคำนี้นี่ก็ไม่รู้
แปลว่าไม่สวย
ไม่สวยถูกนะครับ
อ่าไม่สวยหรือขี้เหร่
อ่ะ แต่งประโยคแต่งประโยค
ว้าอีโก้อยู่โบรชา
แต่จะเดินแต่งอ่ะ
เรียนแต่งอ่าห้องนี้นะครับไม่มีใครยูมโรเลยสักคน
อ่า
เนี่ยน่ารักเห็นไหม
เอาอีชาวเน็ตถล่มกูแล้วตอนนี้
คำที่สองนะครับคำว่าดีติง
ดีติง อีก๊อฟดีติงแบบว่าเฮ้ยมันไม่เรียบร้อยมันแบบมันต่อแล้มันแบบเออมัน
อ่า
เอ้ยดีติงดีติง
เออ
ชา
คำแปลก็คือแรด
เออ
แหลดโอ้กูชอบมากแหลด
นะครับ
แรดมีแรดเจ็ดนะ
อ่ะต่อต่อต่อ
อ่ะ ฮะ
หนึ่งบาน
อ่าคำว่าเกหลักยอบ เอาเอาเอาปิดคำแรกเอาหลักยอบ
อ่าหลักยอบซ่อนแอบ
อ่าถูกต้องก็แปลว่าแลนซ้อนห้านะครับ
เออ
อ่า
แต่งประโยคหน่อย
แต่ประโยคลักยอบอ่าวันนี้ผมที่พาผีเจเนียนไปเล่นเกมหลักยอบ
ในห้องไหมในห้องเออ
อื มย่าเจอบลือ
เออมันแบบเออมันโยใต้ผ้ามันโยใต้ได้ก็ได้นี่มันไปแอบอยู่ตรงนั้นก็ได้ไม่ปลือ
น่าอ่าดีติ้ง
อ่ะโก้บ้างโก้บ้างโก้ลองทายดูบ้างเอาจับจับที่ไม่ยากดิไม่ใช่คน
เออเออเอายากๆเลยเอายากๆเลย
อ๋อ
ใต้
อีใส่กูนี่
เออ
นี่ตัวอย่างไหมยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
เอาไงยกตัวอย่างแสดงให้ดูหน่อย
อะไร
พี่เจนนี่แหละไปไปหนังข้างก็มา
เฮ้ยอีใส่กูนี้
เอ้า
อิจฉา
กูว่าอ่ะมึงสองคนทายเลยมึงสองคนอ่ะใครตอบได้ใครตอบได้ใครตอบได้ใครเป็นพี่หลวง
เอาไว้อีกทีนี้
สถานการณ์อ่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้อ่า
มาแล้ว
คนนี้ชอบผู้ชายคนเดียวกันอ่าแล้วก็แล้วก็ต้องเถียงทะเลาะกันอ่ะ
อืม อีก๊อฟคนนี้กูจองแล้ววันกูอีตอบมึงงั้น
ใส่ใส่อืมแหละใส่กูนี้
ใส่ เอาอะไรใส่กูวะ
เออแหละใส่กูนี้
ของกูก่อน
เออกูมัน
กูมาก่อน
เรื่องของกู
ของกูของกู
ค่ะ กูมาก่อน
ถูกตา
ก่อน
ไม่ต้องมายุ่งหรือของกูก็ได้
เอ่ อประมาณนั้นต่อไป
อ่ะพี่เจนี่อย่าต่ำเต้าเลยฮะ
อย่ามั่น
มึงนั่นแหละอย่ามั่น
เฮ้ยใจเย็นพี่เจนี่
ขอเสพสถานการณ์ตัวอย่าง
พี่เจนนี่คืนนี้ไปไหนอ่ะ
ใส่อะ
ไปกันที่
อืมไปกับพัว
อ่าไปกันแต่ไปกับใคร
ไม่มึงไม่ต้องทำเท้านี่จ้า
พวก
อย่า
ได้
ขอ
เสือก
ขอร้องอย่าเสือก
มาโดดิมากอก
อ่าเดี๋ยวมา
โดดิมากอก
ยังไม่ได้กติกาค่ะ
กติกามาแล้ว
อ่ะต่อไปอ่ะต่อไปใครแพ้ด้วยดิบกอแป๊บนึงนะเกมเปลี่ยนคนแข่งได้ไงวะ
ยังไม่มาค่ะ
เออไม่ต้อง
เป็นพิธีกรนี่ก็เป็นพิธีกรแล้วนี่เหมือนเป็นแก๊งแก๊งสามชาติที่แสดงให้ดูนี่คือผู้คนมา
ได้
โอ้ย
เอ่อคนมาเล่นเกม
มาเลย
ว้าวว้าว
อ่ะได้มาพร้อม
มากว้าวว้าวว้าวมาก
เอ้ยคำนี้ผมไม่อ่าผมไม่เคยใช้เลย
หรอกเหมือนอยากฉัดหลบไหมเจนนี่หลบไหม
เดี๋ยวมึงสอบมัน
บ้านหนูไม่พูดอย่างนี้ไง
บ้านเธอพูดยังไง
เออแต่ว่าก็หลอกไม่เหลือตังค์ได้ได้ได้นี่คำนี้ได้
บ้านฉันนี่พูดไง
อ่ะเธอยกหนูยังงงอยู่เลย
เดี๋ยว
เอาให้ได้ให้ได้
เฮ้ บ้านปิดเจนนี่ไม่ไปแล้วนะ
ใส่อะ
หลอกมันอยากสัตว์
ล็อกลงลางล็อก
โอ้ย
มาค่ะ
เก่งมาก
บอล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 
ท้ายเลยไหมครับ
เออเอาพลิกๆไปเลยสี่คนแข่งกัน
โอเค คนที่ตอบเนี่ยต้องยกสถานการณ์แบบ acting ที่สุดเลยนะ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวระเบิดเถิดเทิงเหรอระเบิดเถิดเทิงเหรอ
ระเบิดระเบิด
ระเบิดเถิดเทิง
อ่าไม่ใช่
อีเท่านั้นว้าย
โอ๊ยอะไรอ่ะ
มึงกูไปสอบมันเลยอีเท่านั้นนะ
โอ๊ย
เฮ้ยี่เท่านั้นนั่น
เออ
เบอร์
อีข่าว
กู
ตอนนั้นนะ
นั้นอีอย่างแล้วกูบอกพูดอีอย่างนี้อีข่าวอีอย่างเดียวดิ
ไม่ได้
โอ้ยไม่รู้หรอก
อีเท่านั้น
มึงดูอีนั่นดิ
ลองลองจับใจความดูพี่
อีเท่านั้น
อีเท่านั้นอีเท่านั้นอีเท่านั้น
มันไส้มัน
อีนั่นเหรออีนั่นน่ะดูอีนั่นสิ
ได้ไหมได้ไหม
ได้เขาโปรพิมพ์ว่า
พูดถึงคนที่ไม่ชอบขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแล้วใครชนะ
นี่นี่ไม่กันแล้ว
พวกนี้ชนะ
ผมเขาเขาตอบก่อน
ชนะ
อีก๊อฟมาด้วยไม่อีก๊อฟไม่ใช่มึงไม่ได้ดีดแกมึงก็โดนด้วย
ได้ดีใคร
ไม่พร้อมกัน
พร้อมกันเลยลุกขึ้นพวกอีเท่านั้นพร้อมกันเลยมาเลยมาเลย
เอาเร็ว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 
มาเลย
ทีนี้ผมรอบบ้านก่อน
อ่ะ
อ่ะมาสรุป
โอเค
โอเค
อ่ะสนุกสนานเป็นไง
เออ วันนี้ขอบคุณขอบคุณโฟนะขอบคุณจ้าขอบคุณน้องบ่าวอ่ะพาโฟมาแบบเออเล่นกันเอาใครอยากให้ผ้ามาเลยก็มาจ้ะ
ขอบคุณมากครับ อยากได้อีกเหรอ
ไปซื้อต่อไปเซเว่นอีเลฟเว่นมีขายแล้ววันนี้หรือซื้อตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปอะไรก็ได้นี่มินิเมสแปดรสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซูนะคะสดชื่นหายเหนื่อยอร่อยแบบโอ้ยเย็นเวอร์เย็นไม่เลิกโอเควันนี้นะคะน่าขอบคุณโฟแล้วนะคะขอบคุณ SUP Station ด้วยนะคะใครอยากจะเล่น SUP board หรือ SUP board อะไรอย่างเงี้ยสนุกนะไม่ไม่ได้แบบเออยากเลยขนาดนี้มาเล่นได้เลยนี่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะปทุมขับรถออกมาจากเมืองแป๊บหนึ่งนะคะแล้วได้มาสนุกกันมาเวลาเนี่ยเย็นๆสามสี่ห้าโมงคืออู้ที่สุด
แต่ถ้ามาตอนกลางวันร้อนๆเรามีตัวช่วยไหม
มีจ้ามันมาตอนกลางวันร้อนๆก็มาเลยจ้าซื้อมินิเมดสเปซมาด้วยนะเย็นเบอร์ไม่เลิกแน่ขอบคุณค่ะขอบคุณมินิเมดสเปซค่ะโอเคกลับมาติดตามล็อกล็อกได้ใหม่นะคะเราอีกไปล็อกกันที่ไหนลาวนะติดตามได้
ชนชนแก้ว
อี พี ต่อไปนะคะวันนี้ไปแล้วอย่าลืม subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกดทุกอย่างติดตามด้วยนะคะไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ตายบอสจะมีฟิน
ฟิน
เราอย่าไปโดนมันถ้าเราไปโดนมันมันจะไม่ฟิน
โอ้
โอ้ย
ยดูเฉยๆแล้วจะฟินหมายถึงอันนี้หรือนี่ก็
อันนี้สิ
อ่า
เห็นไหม
ดูแล้วฟินเลยใช่ไหม